ที่เขากลัวตอนนี้เขาไม่ได้กลัวผม เขากลัวพวกคุณ เขากลัวคนที่ตื่นรู้
ธนาธรลั่นผมแค่มาจุดไฟในสังคมที่มืดมิดเขาไม่ได้กลัวผมเขากลัวพวกคุณเขากลัวคนที่ตื่นรู้ต่อให้ไม่มีผมไม่มีพิธาไม่มีเท้งการเคลื่อนไหวนี้ก็หยุดไม่ได้แล้ว
ต่อให้ไม่มีผมไม่มีพิธาไม่มีณัฐพงศ์ คุณหยุด movement นี้ไม่ได้แล้ว
เพราะประชาชนตาสว่างแล้วทำเอาทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันโคตรจริงธนาธรพูดถูกทุกอย่างผมคนหนึ่งที่เมื่อก่อนไม่สนใจการเมืองเลยแต่พอมีพรรคส้มขึ้นมาชาวบ้านได้รับรู้ความจริงหลายอย่างนับถือหัวใจพวกเขาจริงๆ
กับฉันนะฉันต้องการ
พวกเขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่ใช่แค่ลงเล่นการเมืองแต่คือคนที่อยากเห็นประเทศไทยพัฒนาโดยเฉพาะธนาธรคนคนนี้รวยระดับพันล้านหากเขาเลือกที่จะไม่มายุ่งกับเรื่องพวกนี้เขาก็มีกินมีใช้ไปอีก10 ชาติแต่ที่เขาเข้ามาเพราะอยากเห็นคนไทยลืมตาอ้าปากได้อย่างแท้จริง
นายกรัฐมนตรีไม่ใช่ความใฝ่ฝันของผมนะครับความใฝ่ฝันของผมคือการเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลง
แถมโปรไฟล์ของเขาก็ไม่ธรรมดาเป็นทายาทนักธุรกิจเป็นบุตรของนายพัฒนาและนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจเจ้าของกลุ่มบริษัทไทยสมิธซึ่งเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์อันดับต้นๆของไทยและระดับโลกแถมรอบรู้และเก่งในทุกๆเรื่องทัศนคติก็เลิศมากอีกต่างหาก
นี่คือเหตุผลที่พรรคอื่นไม่เข้าใจ ไปคิดว่าเราชนะเพราะกระแสมันเป็นการชนะเพราะจุดยืน
หลักฐานคือโมเมนต์ที่ล่าสุด CK ได้เชิญธนาธรมาเป็นแขกรับเชิญในรายการแล้วได้ฟังความคิดของเขาสังเกตสีหน้า CK เหมือนฉันตอนฟังคนเก่งพูดในใจก็คงคิดว่าคนคนนี้ทำไมเท่ขนาดนี้นะ
พูดให้แล้วอย่าเพิ่งน้อยใจน้อยไปเลยนะโทษที่รัก
ยิ่งเห็นยิ่งใช่แต่งานนี้ชาวเน็ตก็อดแซวไม่ได้ว่าถ้าฟังธนาธรร้องเพลงสีหน้าก็จะเป็นอีกแบบครับก็ฮากันไปเพราะถ้าใครติดตามเขามานานก็จะรู้เลยว่าธนาธรพยายามในทุกๆเรื่องแต่มีเรื่องหนึ่งที่ดูท่าจะไม่เข้ากับเขาก็คงจะเป็นการร้องเพลงนี่คือสิ่งที่เห็นมาตลอดแล้วฮีก็ยังขยันร้องขยันจับไมค์ซะด้วย
โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล
เห็นแล้วก็อดเอ็นดูไม่ได้จริงๆแต่ถึงแม้จะโดนแซวแรงมากแค่ไหนเขาก็ไม่หวั่นไม่โวยเลยใจดียิ้มแย้มตลอดเวลาจนสาวๆพากันแซวถ้าตัดเรื่องร้องเพลงไปธนาธรก็คือผู้ชายที่หล่อและเพียบพร้อมคนหนึ่งเลยขนาดอายุเยอะแล้วแต่เสน่ห์ของเขาก็ไม่ได้ลดน้อยลงตำนานฟ้ารักพ่อพ่อรักฟ้าป้าป้าก็ยังไม่ลืมนะ
ฟ้ารักพ่อที่สุด
หรือจะเป็นช็อตที่ธนาธรเดินคู่กับพิธาครั้งนี้ก็ยังติดตาคำว่ารักพี่เสียดายน้องขึ้นมาทันทีเรียกได้ว่าถึงจะหลงรักในความหล่อความเก่งของธนาธรมากแค่ไหนก็ทำได้แค่แซวเพราะเรารู้กันดีว่าเขามีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วแถมหลังบ้านเขาอย่างคุณวิรวิพันธ์ก็โปรไฟล์อลังการมากอีกต่างหากด้านลูกชายอย่างน้องเดโมก็หล่อเข้มได้พ่อมาแต่ไกลเลย
เคยวาดเอาไว้ในทุกๆสิ่ง แต่ชี
และน้องก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติ งานนี้สาวๆเปลี่ยนเป้าหมายทันที จากฟ้ารักพ่อขอเป็นฟ้ารักลูกพ่อละกันค่ะ